นี่ง่าสร้างเห็นมันง่าสร้างของแท้ นี่ สมเด็จโตเห็นบ่อัญมณีสี่เหลี่ยมยับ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 นี่คือยกจักรพรรดิยกแท้เนี่ย เม็ดหนึ่งนะประมูล คุณค่ามหาศาล สมัยเพิ่นสร้างหลายอันนี้ก็ง่าแท้ เห็นบ่ มันที่ค่ายเป็น กับบาเพิ่นสร้างไว้หลายของท่านสมเด็จ
สาธุ
มีมากมายมีทุกอย่าง มีส่วนหนึ่ง
โอเค ดู TikTok ปู่45
<laughs>
สุดยอดเลย เป็นบุญตัวเงิน
พัด ประคำกับสมเด็จม่วนเนี่ยฮะประคำ สมเด็จ นี่ยกจักรพรรดิอันนี้สมเด็จจริงประวเรศนี่กับประคำสมเด็จม่วน มีเหลืออยู่10 กว่าเซนนั่นเนี่ย สมเด็จม่วน ก็ลังการ คือดอกเอาไว้น้ำบ้านน้ำซองเฮาไปใช้มาใส่เป็นพระเฮาเดินปฏิบัติกับพกผ้าไป อันสันท่านี่ก็มี ที่หาอัน มีทั้งปูโตมีทั้งปูทวด
โอ้ขอเมืองอันสันนะครับผม
อยู่ในร่างมีแตะพระศรีวลี
บ่แม่นหยังดอกอันนี้สู่ราคาบ่ได้
กับพระศรีวลี อันสันอยู่ในร่าง
อืมครับผมเพราะอันสันละอาจารย์อันนี้มัน อันราคานี่แหละมัน จัง ครับ
ที่ละ อย่างเงา ตะวันแบบบ่ไหว
อืม
ตะก้อนอาจารย์ที่พวกกันนี่ ไปใส่มาใส่
อืมครับ
ไปธุดงค์บ่อาจารย์
โอ้สุดยอดเลย
ใส่มาใส่อยู่พวกกัน
เสก เอาไปมันเป็นจะได้เป็นทิศพิษที่ยังก็ได้เด้พระอินทร์
อาจารย์อยู่พก3 วัน อันนี้ปูทวดปูโตย่างละอันแล้วก็พระศรีวลี อันนี้ปูโตปูทวดได้อยืงสิคือจังอันนี้ละแต่ว่าเป็นอันสันแบบนี้ อันนี้เป็นพระศรีวลี
คันคนมาแต่งเดือนหนึงมันสิแล้วว่าล่ะบ่แล้วเด้
เฮ็ดน้ำมนต์ได้โชค
สิมา
เนี่ยนะพกอยู่ประจำ
มันเป็นเพชรเป็นหยังก็ได้เบิดเนาะ
กุ
จับเบิ้ง หอมหอม
บ่กล้าจับ
หัวท้ายนี่เป็นเหล็กดูด หัวท้ายนี่เป็นเหล็กไหลเหล็กไหลไฟดำ เหล็กไหล
ไฟดำ
อันนี้ก็เหลืออยู่4-5 อันนึงพกส่วนตัว
จักเป็นอีหยังเนาะรินรดาเห็นของอันนี้คือแบบ
เนี่ยนี่ดูดเนี่ย
ใจคือเป็นจังซี่ คือเฮือกเหิมแท้เห็นของพวกนี้
พลังตัวสิมีพลัง
แม่นบ่พระอาจารย์
เทียดเนี่ยมีพลัง
เพราะว่าบุญบ่ธรรมดาเด้นี่อยู่ตอนนี้
เนี่ย สิเป็นเหล็กไหลข้างใน หอมอันนี้พกไปใส่มาใส่หอม
มัน อานุภาพของแต่ละองค์ของแต่ละ มันมีมัน ต่องกับเฮานะ
นี่บ่ออกมาโซ่พระยกทั้งนั้นนี่
ครับ
พระยกสมเด็จวัดระฆังสมเด็จยังบอกมาโซ่มาโซ่มีทุกคนจากบูชา
ค่ะ
นี่สมเด็จวัดระฆังทั้งนั้นเลยนี่ สมเด็จมีมากกว่าเป็นหมื่นๆเป็น 84,500 พิมพ์ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย 84,000 พิมพ์ มีเบิดทุกพิมพ์อยู่นี่ ยกยางหนายางหนายางนั่นเลย นี่ แต่อันองค์หนาหนา สมเด็จเป็นยกเป็น นี่คือเก็บไว้ส่วนตัว อ๋อคันออกมาโซ่ยังไงคนก็อยากบูชา
ครับ
ก็เลยบ่ค่อยได้ออกมา
ของกษัตริย์เนาะ
เหล็กไหลก็มีอยู่ องค์ใหญ่ก็ได้เฮ็ดน้ำมนต์ เหล็กไหล กดปีเหลืออยู่องค์ใหญ่ว่าได้เฮ็ดน้ำมนต์เขาบูชาไปเบิดแล้ว
ครับพี่น้องเหล็กไหลครับผม
พี่น้องเอ้ย
เหล็กไหล
ครับเหล็กไหล
เป็นบุญตาเนาะ ได้เห็น
เหล็กไหล
เคยเห็นบ่มาโปรดแต่
เหล็กไหลของพระสมัยเขมิโกมันสิออกสีตะกั่ว
เหล็กไหล
มันเป็นสีตะกั่วเด้
แล้วก็ร่วมทั้งลาวทั้งไทยพม่าเขมรเนาะเพิ่นเขามาสร้าง ก็เป็นร่วมพระธาตุร่วม ยก จักรพรรดิแล้วก็ร่วมอัญมณี อัญมณีเห็นบ่สีแดงๆเห็นบ่สีแดงๆสีขาว พวกเพชรนิลจินดานี่ แล้วก็ยกแล้วก็สมเด็จวัดระฆัง นี่ยก ก็คือว่าคุณค่ามหาศาลนี่เฉพาะพระบรมสารีริกธาตุนี่ติดเต็มองค์ ก็เป็นสิ่งที่ หาเบิ่งได้ยากในยุคเฮา หาเบิ่งได้ยาก คุณค่าทางจิตใจเนาะก็เป็นธรรมดา ละเมียดละไมเป็นช่างสิบหมู่ก็ช่างทั่วโลกช่าง ทางเอเชียเฮาทิเบตเนปาล ไต้หวันพม่าลาวไทยเขมร ลาวพม่า มารวมกันสร้างเนาะสมัยพุทธจารย์ ก็หลากหลายทั้งช่างสิบหมู่ช่างฝีมืออันดับ ของเอเชียโลดต่อไป ก็ใช้เวลาบ่หน่อยได้สร้างอันหนึ่งกันเนาะ ก็เป็นเวลา เรียกได้ว่า เป็นมงคลเนาะ มงคล ข้างหลังก็สมเด็จโต สมัยพุทธาจารย์เพิ่นเนาะ เราก็ มีพลังตัวมีพลัง
น้ำในเขา
ใช่